MG i-SMART Upgrade ใหม่ เพิ่มฟังก์ชัน MG Supercharge อะไรบ้าง หนึ่ง ค้นหาและจองหัวชาร์จได้ทั่วประเทศ กดเลือกเมนู Charging Map หรือแผนที่สถานีชาร์จ สามารถดูสถานีชาร์จได้ทั่วประเทศ กดเลือกสถานีชาร์จที่ต้องการ สามารถเช็คตารางเวลาเปิดปิด และ On Peak Off Peak และราคาค่าชาร์จอีกด้วย สอง เดินทางไกลก็ส่ง พี โอ ไอ และจองหัวชาร์จได้ล่วงหน้า เลือกสถานีชาร์จแล้วกด Send พี โอ ไอ ถูกส่งไปยังรถยนต์ ทำให้การนำทางง่ายยิ่งขึ้น กดจองเพื่อจองหัวชาร์จล่วงหน้า สิบห้า นาที สาม เช็คข้อมูลค่าใช้จ่ายย้อนหลังของ MGSuperCharge เข้าไปที่ MG Wallet ใส่รหัส คลิกที่ Monthly Bill รายการรายเดือน ก็สามารถดูประวัติและค่าใช้จ่ายในการชาร์จที่ตู้ MG Supercharge ได้เลย หรือจะเซฟรูปและแชร์ให้คนอื่นผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ง่าย ทำได้ทันที MG i-SMART อัปเกรดความ smart ได้แล้ววันนี้